ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ Art History นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกล้องฟิล์ม แต่จะผสมไปด้วยศิลปินคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น iconic ของกล้องตัวนี้ไปแล้วนะ ที่สำคัญก็คือเป็นดาราฮอลลีวูดชื่อดัง เรียกว่าระดับออสการ์เลย นั่นก็คือ Jeff Bridges เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้จัก แต่ถ้าเกิดเห็นหน้าก็จะรู้แหละ เขาเล่นหนังใหม่รุ่นใหม่ๆ แต่ว่าเล่นเป็นตัวที่อายุเยอะแล้วไง <laughs> ถ้าเห็นหน้าก็จะเอออ๋ออย่างเงี้ย Jeff Bridges เนี่ยเรียกว่าเกิดมาใน ครอบครัวที่รายล้อมไปด้วยศิลปินนะไม่ว่าจะเป็นพ่อของเขาซึ่งเป็นดาราดัง ชื่อรอย บริดเจส ตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ยุคช่วงที่เรียกว่าฮอลลีวูดกำลัง เฟื่องฟูมากๆนะ ยุคแบบ สามสิบ สี่สิบ อะไรอย่างงี้ Jeff Bridges เนี่ยเกิดในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ใช่ไหม แล้วเขาก็เข้าวงการเร็วอ่ะ เหมือนดาราเด็กอะไรเงี้ย สักแบบ ปี ห้าแปด อะไรเงี้ย ก็เริ่มเข้าแล้วอ่ะ ก็แบบเด็ก เก้าขวบ สิบขวบอ่ะ เขาก็ได้เริ่มเล่นซีรีส์ด้วยความที่พ่อเป็นดารา แม่ก็เป็นดารานะจริงๆแล้ว เขาก็เล่นมาเรื่อยๆ เล่นซีรีส์ บ้านเราเรียกละคร <laughs> จริง เดี๋ยวนี้เรียกซีรีส์กันหมดละ ซีรีส์เขาก็เล่นจนกระทั่งเรียกว่าได้เข้าชิงรางวัลเลยนะ ถ้าเกิดจะย้อนไปถึงคนไทยเนี่ย จะเริ่มรู้จักเขาเนี่ย อย่างรุ่นเราตอนเด็กๆ คือเรายังไม่เกิดหรอก <laughs> แต่รู้จักตอนเด็กมากอ่ะ ก็คือหนังฝรั่งสมัยก่อนมันจะเข้าฉายช้ากว่าโลกเขาอ่ะ นั่นก็คือเรื่อง King Kong เรื่อง King Kong เนี่ยจริงๆแล้วมันคือประมาณปี เจ็ดเจ็ด แต่เข้าฉายในไทยเนี่ยมันก็ดีเลย์ไป ตอนนั้นดังมาก เรายังจำได้ตอนเด็กมีหุ่น <laughs> มีตุ๊กตา King Kong เลย มันดังมาก แล้ว Jeff Bridges เนี่ยก็คือเป็นพระเอกของเรื่อง แต่ถ้าเกิดเด็กรุ่นหลังๆ อยากจะรู้จัก ก็น่าจะเป็นพวกเรื่องตรอน ไอรอนแมนเงี้ยเป็นตัวร้าย นอกจากเจฟจะเป็นนักแสดงแล้วเนี่ย ความเป็นศิลปินในตัวเขาอะมันสูงมากนะ เขาเป็นทั้งนักดนตรีด้วย ทำแต่งเพลงเอง ทำเพลงเอง ออกทัวร์คอนเสิร์ตก็มี หรือจะเป็นแบบศิลปินแบบ sculpture อะไรเงี้ยหมดเลย และที่สำคัญก็คือนี่แหละ การเป็นช่างภาพ Jeff Bridges เนี่ย เรียกว่าเนิร์ดช่างภาพเลย เรียกว่าเนิร์ดการถ่ายรูปมาก ตั้งแต่สมัย high school เขานี่บ้าการถ่ายรูปสุดๆ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องมืดเนี่ยวนวนเวียนไปมา เจฟเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเขาจะชอบ การถ่ายรูปมากแค่ไหนก็ตาม แต่ขั้นตอนที่เขาเบื่อที่สุดก็คือการล้างฟิล์ม มันน่าเบื่อสำหรับเขา แต่ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด แต่ขั้นตอนที่สนุกที่สุดของเขาก็คือการอัดภาพ สมัยนี้ก็อาจจะเข้าใจน้อยเนาะว่าอัดภาพเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วใช่ไหม อัดภาพก็คือเข้าไปในห้องมืดเนาะ แล้วก็เอาฟิล์มฉายลงไปบนกระดาษ กระดาษอัด เขาบอกว่ามันเหมือนของขวัญวันคริสต์มาสเลย เหมือนแกะกล่องของขวัญวันคริสต์มาส เพราะเราไม่รู้เนี่ยว่าเราไปถ่ายอะไรมาแล้วได้ออกมาเป็นยังไง พอภาพมันค่อยๆขึ้นมาตอนล้าง ปื๊บปื๊บปื๊บขึ้นมาบนกระดาษเนี่ย มันก็ว้าวไง ว้าว เจฟเนี่ยนะครับ เขาก็ได้แต่งงานกับซูซาน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ซูซานเนี่ยก็เป็นศิลปินอีกเช่นกัน ซูซานเนี่ยเห็นความ เอ่อ เรียกว่าบ้าคลั่งการถ่ายภาพของเจฟมาตลอด ในช่วงที่เรียกว่าเขาแต่งงานไปสักสิบปีได้มั้ง เราแถวๆนี้เนาะ เอ่อ เพราะว่าเขาแต่งงานตอนปีเจ็ดเจ็ดใช่ไหม เขาได้รับกล้องเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงานในปีแปดแปดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันเป็นกล้องที่เพิ่งออกมาใหม่ ล่าสุดเลย เป็นรุ่นใหม่ กล้องตัวนั้นก็คือ Widelux เอฟ แปด นะครับ เป็นรุ่นล่าสุด Widelux เนี่ยมันเป็นกล้องที่แปลกประหลาดสำหรับเขา แม้ว่าเขาจะถ่ายภาพมาเยอะมาก แต่เขาเจอกล้องตัวนี้แล้วเขางงงวยมากว่า แม่งคือกล้องอะไรวะเนี่ย Widelux นะครับ เป็นกล้องที่ถ่ายภาพพาโนรามา ก็คือภาพกว้าง ความพิเศษของมันเนี่ยก็คือมันถ่ายด้วยระบบ swing lens นะครับ ปึ๊บ แล้วเก็บภาพได้โดยที่ ความบิดเบี้ยวของภาพเนี่ยแทบไม่มีเลย หรือมือถือบางทียังเป็นถ่ายปึ๊บปึ๊บออกมาแล้วมันมีความเบี้ยว แต่ว่า Widelux เนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีความบิดเบี้ยวเลย Widelux เนี่ยใช้ฟิล์ม สามสิบห้า มิลปกติเลย แล้วก็ความกว้างของการถ่ายของมันเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ก็คือแบบ แทบจะ แทบจะเป็นเส้นตรงนี้เลยนะ เกือบๆแล้วนะ กว้างมาก ในหนึ่งม้วนเนี่ยจะได้ภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ภาพ จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ย Widelux เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันใช้ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เป็นกล้องแบบ medium format เล่าประวัติมันสักนิดหนึ่ง Widelux เนี่ยเป็นกล้องของญี่ปุ่นนะ ผลิตโดยบริษัท Panon Camera Shoko นะครับ ในปี หนึ่ง เก้าห้าเก้า เป็นตัวแรกที่ออกมานั่นก็คือ Widelux เอฟ หนึ่ง สเปคของมันเนี่ยเรียกว่าหูเจ๋งอะ่ะส่วนใหญ่ที่เขาคงสเปคของเขานะโดยรวมความกว้างของเลนส์ประมาณ เอฟ สองจุดแปด ถือว่าเป็นสเปคที่ใช้งานง่ายเลยโอเคมากเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆเจฟเนี่ยพอเขาได้กล้องมาแล้วเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นกับมันมากเรียกว่าเปิดโลกทัศน์เขาไปเลย กลายเป็นว่าเขาหลงไหลในกล้อง Widelux มากๆซึ่งไอ้กล้อง Widelux เอฟ แปด เนี่ย มันถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนเรียกว่าวางขายในปี แปดแปด นั่นแหละแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของ Widelux มันถูกพัฒนามาอย่างเรียกว่าครบถ้วนหมดแหละ ความสวิงที่แบบ smooth มากหรือว่ารูปแบบที่ดูทันสมัยวัสดุแข็งแรง เอ่อสเปคต่างๆรูรับแสง shutter speed ที่ครบครันทุกอย่างมันเรียกว่าถูกปรับปรุงมาจนเรียกว่า complete ของมันละแต่ในที่สุดมันก็เลิกผลิตไปในปี สองพัน นะครับก็คือบริษัทเจ๊งไป ตอนหลังก็คือปิดไปในปี สองพันห้า แต่ว่าไอ้ Widelux เนี่ยก็คือเลิกผลิตในปี สองพัน จริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่เรียกว่าในประวัติศาสตร์ภาพถ่ายเนี่ยถูกใช้ ใน วงการหลากหลายนะอย่างเช่น NASA นี่ก็ต้องต้องมีในทุกรูปแบบอยู่แล้วไอ้พวกถ่ายภาพที่แบบมีคุณภาพสูงอะใช่ไหม ซึ่ง Widelux ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ NASA เลือกเอาขึ้นไปถ่ายกล้อง Widelux เนี่ยก็เรียกว่าเป็นกล้องที่ใช้งานสะดวกไม่ได้ยากอะไรจนเกินไป แต่ว่าก็คือใช้ Sunny สิบหก นะ <laughs> เออไม่มีวัดส่งวัดแสงนะแล้วก็มีรูปแบบคล้ายๆกับ Rangefinder อ่ะก็คือ ไอ้สิ่งที่เราเห็นนะ มันก็จะไม่ตรงกับภาพที่จะได้นะมันก็จะแบบเหลือบกันอ่ะเขาเรียกว่า parallax นั่นแหละด้วยเลนส์ระยะ ยี่สิบหก มิลนะในปัจจุบันนี่นะกล้อง Widelux เนี่ยราคาเรียกว่าสูงมากอยู่เลย เรียกว่าเราถ้าเราหาเนี่ยขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี สี่ห้าหมื่นขึ้นไปนะถึงถึงระดับเป็นแสนถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องเก่าที่แบบไม่มีอะไรเลยนะดูเป็นกลไกล้วนๆก็คือมันพังยากแหละถ้าใครอยากถ่ายภาพพาโนนะแนะนำเลยแล้วมันสนุกมากแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเปลี่ยนมุมมองในการถ่ายรูปไปเลยด้วยความที่เจฟเนี่ยเขาเป็นนักแสดงใช่ปะ สิ่งที่เขาถ่ายเนี่ยมันก็เลยเจ๋งมาก เพราะว่าเขาอยู่ในกองถ่ายเขาได้เห็นเบื้องหลังเขาได้ถ่ายดาราเขาได้ถ่ายช็อต ในหนังที่มันแบบโอ้โหอลังอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ภาพที่เจฟถ่ายเนี่ยมันเจ๋งมากแล้วด้วยความ create ของเขาด้วยความที่เป็น artist ของเขาด้วย ความที่ชำนาญการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยเด็ก มันทำให้เขาได้ภาพจาก Widelux เนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็โด่งดังมาก เรียกว่าใครๆก็รู้ว่าเจฟเนี่ย ต้องมาคู่กับกล้อง Widelux เพราะว่าเขาจะขี้อวดไอ้กล้องเนี้ย <laughs> กับทุกคนพกติดตัวตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ออกเป็น photobook นะครับ ที่ชื่อว่า Pictures by Jeff Bridges นะครับ ก็รวบรวมเอาภาพต่างๆพวกเนี้ยเอามา photobook เล่มนี้วางขายในปี สองพันสี่ นะครับ ณ เวลานี้ <laughs> จะบอกว่าหาซื้อ ได้แต่มือสอง เริ่มต้นที่ราคา สองหมื่น ไปจนถึงถ้าแบบ like new เลยนะ ประมาณ เจ็ดหมื่น เล่มนี้หาไม่ได้แล้วจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจใน photobook ของเขาก็คือนอกจากภาพถ่ายของเขาแล้วเนี่ย มันจะมีการเขียน เบื้องหลังเหมือน documentary เอาไว้ มันก็เลยทำให้ มันเป็นงานที่น่าสนใจ พอเล่มที่หนึ่งมันประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็ทำเล่มที่สองออกมา แต่ว่ามันห่างกันเยอะนะ ห่างกันแบบก็คือเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย ประมาณสัก ห้า ปีก็คือ สองพันสิบเก้า ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เขาก็ออกเป็นเล่มที่สอง ตอนนี้ไม่มีของใหม่แล้ว use อย่างเดียว แต่ว่านั่นแหละรีบเก็บกันนะ <laughs> ตอนนี้ราคายังไม่แรงมาก อีกหน่อยน่าจะแรงมาก ความคลั่งไคล้ในกล้อง Widelux ของเขาเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การถ่ายภาพ มันบ้าคลั่งไปก่อนแล้ว เขาได้ประกาศเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในรายการ The Late Show with Stephen Colbert นะครับ เป็นการสัมภาษณ์ Jeff Bridges แล้วเขาก็ได้พูดสิ่งหนึ่ง เมื่อการสัมภาษณ์เนี่ยไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพของเขา ก็ควักกล้อง Widelux ของเขามาอวดอีกเช่นกัน แต่คราวนี้มันไม่ได้อวดธรรมดา เขาได้ประกาศว่าเขาจะสร้างกล้อง Widelux ขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ใช่ทำเล่นๆ หรือแบบประกาศไปงานๆ เพราะว่าเขาได้ตั้งบริษัทขึ้นมาเลย ชื่อว่า Silver Bridges นะครับ โดยระดมเอา ทีมงานจากเยอรมันมาทำ โครงการนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่เอ่อกักตัวช่วงโควิด ทุกคนในโลกนี้มันก็ต้องอยู่กับบ้านใช่ไหม ไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ย เจฟก็เลยมีความคิดว่าเขาอยากทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขารักมากๆเลยนะ เขาอยากทำอะไรที่มันมีแรงบันดาลใจมาจากเมียเขาซูซานเนี่ย เพราะว่า ซูซานเนี่ยเขานี่เทิดทูนมาก เอาจริงๆฝรั่งเนี่ย หาได้ยากมากนะที่คู่จะแบบคบกันยาวๆเนี่ยหายาก พ่อของเขาก็เหมือนกัน พ่อของเขาก็คือ มีแม่เขาคนเดียวจนตายเลย ตัวเขาเองก็ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบห้า แล้วอะ ก็ยังอยู่กับเมียอย่างดี เขาก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกี่ยวพันกับคุณเมียเขา แล้วก็สิ่งที่เขารักก็คือกล้อง Widelux ที่เมียเขาเคยให้เขาไว้ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ แต่จะทำยังไงให้กล้องที่หยุดผลิตไป ยี่สิบสี่ ปีแล้ว กลับขึ้นมาใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เขาเจาะจงเลยนะ เพิ่มลงไป คือเอาเทคโนโลยีในสมัยเนี้ยใส่เข้าไป เพิ่มเติมให้มันมีคุณภาพดีขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันก็คงความเป็นกลไกที่ยอดเยี่ยมของมันเอาไว้ด้วย มันถูกตั้งชื่อไว้ว่า Widelux X เราสามารถเข้าไปดูกันได้ใน widelux x dot com ไอ้ตัวเนี้ยเขาประกาศเอาไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้าแล้วนะ มันจะถูกผลิตออกมาสำเร็จก็เป็นไปได้ เพราะว่ากล้องฟิล์มที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ Pentax สิบเจ็ด นะ ที่เป็น Half Frame หรือเป็น Rollei สามสิบห้า เอ เอฟ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยกลับมาผลิตใหม่ กลายเป็นว่ามันเป็นยุคสมัยที่อาจจะไม่ได้ฮิตมากๆเหมือนก่อนหน้านี้สักสิบปีเนาะที่ผ่านมาในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่กล้องฟิล์มมันโอ้โห ฉูดฉาดมากในไทยเราเห็นกันชัดๆแต่ว่าเมืองนอกเนี่ย เขายังมีความเชื่อว่ายังมีกลุ่มคนที่ใช้มันอย่างต่อเนื่องเนาะ เจฟเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เชื่อในสิ่งนั้นเขาก็เลยสร้างสิ่งและแน่นอนก็บริษัทหลายๆบริษัทก็เชื่อแบบนั้นใช่ไหมอย่าง Pentax เนี่ยก็คือของ Ricoh Ricoh เนี่ยประกาศเลยบอกว่า จากการที่เขา launch Pentax สิบเจ็ด ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันได้ยอดขายที่ดีนะเกินคาด Rollei ก็เช่นกันด้วยสเปคของกล้องที่ดีนะน่าสนใจมากตัวนี้แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฟิล์มแม่งแพงว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศเราเนี่ยค่าครองชีพมันสูงเกินเมื่อเทียบกับรายได้นะแต่ฝรั่งเขาอะรายได้กับค่าครองชีพเขามัน balance กว่าเราเพราะฉะนั้นฟิล์มเขาก็เลยไม่ใช่ปัญหาแบบ ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาจับตาดูกันดีกว่าว่าปีหน้า กล้อง Widelux X จะออกวางขาย ได้หรือเปล่า แต่แน่นอนว่าไม่มีคำว่าถูก เชื่อกูเลยไม่มีคำว่าหลัก สองหมื่น สามหมื่น เพราะขนาด Pentax สิบเจ็ด นี่ยังเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น อะไรเงี้ยทั้งนั้นเลย ก็ต้องมี สี่ห้าหมื่น พอกับรุ่นเก่าก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจว่าเราอยากได้รุ่นคลาสสิกหรือรุ่นใหม่อะไรเงี้ยมากกว่า อันนี้คาดเดานะยังไม่รู้ ก็อยากให้ไปติดตามผลงานของ Jeff Bridges นะเป็นงานที่ดีมาก ส่วนตัวเราชอบมานานมากแล้ว แล้วก็เขาก็ผลิตงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะทุกวันนี้ถ้าเกิด ตามเขาในเว็บหรืออะไรเงี้ยต่างๆในช่องทางโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นว่ารูปใหม่ๆของเขามีตลอดเวลาเขาถ่ายหนังก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม Art History ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ